สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาวไปฉีดวัคซีนตัวนี้สุดท้ายวูบหมดสติเจ้าหน้าที่หามส่งโรงพยาบาลด่วนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากหลังได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ที่มีสาวรายหนึ่งนั้นได้ไปฉีดวัคซีนซีโนแวคซึ่งพอฉีดเสร็จนั้นกลับวูบหมดสติซึ่งเจ้าหน้าที่ต่างพากันรีบนำส่งโรงพยาบาลด่วนโดยได้โพสต์ข้อความว่าซีโนแวควันนี้ภายหลังต่อมาได้มีคนเข้ามาอธิบายว่าสาวรายนี้เกิดอาการเพลียตั้งแต่ก่อนฉีดวัคซีนอยู่แล้วเลยทำให้เกิดอาการวูบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ